สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ ยามสายๆวันอาทิตย์นะครับ คลิปนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะมารับชม การรำขอพรนะฮะ ให้กับ ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ใจบุญที่น่ารักของเราอีกท่านหนึ่งนะนั่นคือพี่ยูโรธิดาเศรษฐีนั่นเองนะครับ พี่ยูโรนั้นเกิดวันอาทิตย์นะฮะ โอมณติตังพยามะสุริยะ อภินังนาคาสาธุโนพันเตยมะยมะนะฮะท่านใดเกิดวันอาทิตย์เหมือน คุณยูโรนะฮะก็ นี่นะคาถานะครับคาถาประจำวันอาทิตย์นะฮะ วันนี้พี่เสือก็นะร่วมฟ้อนรำให้กับ พี่ยูโรด้วยนะฮะใส่เสื้อ สีชมพูนะพี่ยูโรนั้นชอบสีแดงนะแต่เราไม่มีเสื้อสีแดงนะเป็นตัวแทนพี่ยูโรแล้วกันเนาะ ส่วนเพื่อนๆ ยูทูบ ก็ใส่ชุด เหลืองเขียวนะครับผมนะครับ รับชมคลิปนี้ให้กำลังใจสักห้านาทีนะฮะ แล้วก็ฝากติดตามช่องยูโรธิดาเศรษฐีด้วยนะครับยังขาดอีกนะ สองพัน นิดๆนะฮะจะครบ นะ สองหมื่น นะครับผม แล้วก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์นะจากบริษัทมดโอโฮมซับจำกัดนะฮะโปรดีๆเดือนพฤษภาคมนะฮะ
ตรงได้ไหม
ได้แล้ว
มันจะยังมาทางนี้
โอ้ช่องใหญ่
ช่องใหญ่ถ่ายช่องช่องเลย
หนึ่ง สอง
ไม่ต้องย้ำหยุด หยุด หนึ่งสองสาม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
สาธุสาธุสาธุสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ที่บึงบาดาล โอ้ยพูดหน่อยก็เรื่องวันนี้นะคะพวกเรายูทูบเบอร์ที่นานะคะลำ มาลำเนื่อง
อวยพร
อวยพรในเนื่องวันคล้าย
วันเกิด
เกิด
ค่ะ
คุณยูโรนะคะเราแต่คุณยูโรกลับไปขอนแก่นแล้วนะคะแต่เราลำขอพรองค์ปู่ให้คุณยูโรจงอยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าจนทั้งหน้าที่การงานก็ขอให้ลื่นไหล ขอให้คุณยูโรสุขภาพแข็งแรงขอให้คุณยูโร อยู่กับพวกเรานานนานนานแสนนานนะคะ ขอให้ปู่รักษาเทวดาคุ้มครองครอบคุณครอบครัวคุณยูโรด้วยเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
ยาทาขันตลอด
เสียงจะขำจะขำ โอ้เฮาวันละโคตรอันนี้ไม่ได้เอามาเลย
เอาตรงนั้นเป็นกลางเหรอ ไม่เอาตรงนี้
หน้าสามหลังสามเอ้ากล้องอยู่ตรงนี้เจ้าขยับมา
มันไม่ไปมันต้องใหญ่ ไม่ไปไม่เป็นไร
ไม่ใช่
ต้องใหญ่ไม่เป็นไรเนาะ
เรียงสามเลยบอกเรียงหมดเลยเนาะ
มันไม่ได้มันตกเฟรม
เรียง
ตกเฟรม
เออถ้าเรียงนี้แหละดีแล้วหก
ตกเฟรมบ่หรือมันเป็นอะไร
ก็หน้าสามหลังสาม
หน้าสามหลังสาม
เขาไม่ได้หันหน้าปุ๊เราก็ต้องอยู่หลัง
ก็หน้าก็นั่นเลย
ผมไม่ได้หั
ยาไปอยู่นี่
เขาลำหันหน้าไปทางนี้เด้เจ้าแล้วไม่ถอยออกมา
เอา อาดาด้ามา
เอ้าก็ปุ๊ก็อยู่หน้าไง
ไม่หน้าสองหลัง หน้าสามหลังสามเสืออยู่กลาง
อืมก็แค่นี้แหละ
อืมเอาเลย
ค่อยหลง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยโยโย ยั่วยั่ว ยั่ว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  ยั่ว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  ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ ยั่วยั่ว ยั่วยั่วยั่ว ยั่ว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  กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย ยั่วยั่วยั่ว ยั่วยั่วยั่ว ยั่ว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  เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ยั่วยั่ว ยั่วยั่ว ยั่ว ยั่ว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  ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเข่งรวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลละรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ ยั่วยั่ว ยั่วยั่ว ยั่ว ยั่วยั่วยั่ว
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มานำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มากผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนยอดเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยนอละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้ง เลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยนอไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี้ โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้ามั่งหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอยากพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามกามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
เดี๋ยวเพิ่งจบคลิปเดี๋ยวไปถ่ายปกตรงบันไดวันอาทิตย์เพราะพี่ยูโรเขาชอบตรงนั้น
อย่างนั้นไปขอบคุณตรงนั้นเหรอ
ดูสิว่ากล้องยังอยู่
ไม่ต้องแล้ว
ไป
เอารู้แล้วว่าเรา
เครื่องจะร้อน
ยิ่งไหลลงไหลลงนะ มา
เจ้าอยู่แถว
เนื่องจากพี่ยูโรเขาเกิดวันอาทิตย์นะฮะ
เจ้าอยู่คนสูง
ไม่ฟังเขาพูดอีก
อ่ะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ขอให้พี่ยูโร สุขภาพร่างกายแข็งแรง
นะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ขอให้เงินไหลนองทองไหลมา ขอให้ปัญหาไหล
ไหลดี
ขอให้ได้เป็นเศรษฐี
ร้อยล้าน
รวย
รวยรวย
เอา
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
นี่
รับรวยรับรวย
ปีนี้ปีนี้ปีนี้นี่ปีนี้อายุเท่านี้เออ
หกหกแล้วก็มีไข่เฮ้
ขอให้กิจการได้รายได้วันละแสนยูโร
แสนยูโร
เสียงลูก
สาธุ
รุ่งเรืองนะคะกิจ
โอ้ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่กล้องยังอยู่
โอ้โห